อ่ะไม่เป็นไรนะคะ
อืม
มาที่อีกหนึ่งนักแสดงสาวในเรื่องเดียวกันดีกว่า
ใช่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเธอก็ได้ go inter ไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับอย่างหญิงรัฐานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีการจะไปถ่ายทำหนังนะครับฮอลลีวูดเลยนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องกับเอ่อเป็นเล่นกับดารารุ่นใหญ่นะครับโอ้โหเรียกว่าดังมากอย่างเจสันสเตแฮมครับ
อ๋อฮะ
กว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับที่รัฐาโพงามโพสต์ข้อความใน Instagram ว่าเป็นทางการแล้วฉันได้รับเลือกให้เล่นหนังฮอลลีวูดเรื่องต่อไป Mechanic Resurrection นะครับนำแสดงโดยเจสันสเตแฮมขอบคุณในโอกาสนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ตบท้ายด้วยการขอกำลังใจจากแฟนๆครับ วันนี้เธอก็มีโอกาสดีใจผ่านสื่อแล้วละครับ เพราะว่านี่คือผลงานระดับอินเตอร์เรื่องต่อมาของหญิงนะครับ ต่อจากภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องลูแปง แล้วก็ในหนังเรื่องนี้นะครับ นอกจากจะมีเจสันสเตแธมแล้วนะครับ ก็ยังมีทอมมี่ลีโจน มิเชลโยนะครับ แล้วก็เจสสิก้าอัลบาด้วยแหละครับ ก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยปลื้มสุดๆเลยทีเดียว
ก็เป็นภาคต่อของหนังชื่อ Mechanic นะคะนำแสดงโดยคุณเจสันสเตแธมแล้วก็เจสสิก้าอัลบาติดต่อมาเดือนที่แล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย character ของหญิงเนี่ย เขาต้องการที่จะเป็นผู้หญิงแบบบราซิล แล้วคราวนี้เนี่ยคือเขาก็บอกว่าแบบหาไม่ได้สักที character นี้อะไรเงี้ยเขาก็เลย ทางเจสันก็เลยแนะนำไป เพราะว่าเขาดูต้มยำกุ้ง แล้วเขาก็คือเขาทำงานกับพี่จาใน Fast and Furious อะไรเงี้ย แล้วเขาได้ดูต้มยำกุ้ง แล้วเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเอาน้องคนนี้มา cast หน่อย เพราะว่าใน character หญิงเนี่ยมันต้องบู๊ด้วย ก็เลยได้ ใช่ ก็ไป cast แต่ว่าทำถ่ายทำในประเทศไทยทั้งหมดเป็น blue screen ทั้งหมด สถานที่จริงที่ใช้คือทะเลแต่ว่ากลางทะเลเลย เพราะว่าในเรื่องเนี่ยถูกเล่าให้เป็นประเทศบราซิล ถ่ายทำไปแล้วสี่คิวค่ะ ยากยากค่ะ ยากกว่าในในมุมของทั้งหมดมันเป็น blue screen ดังนั้นมันต้องจินตนาการเยอะอะในเรื่องถูกเล่าเป็นร้านอาหารอยู่บนดาดฟ้าชั้นสูง พระพระเอกต้องกระโดดหนีเราลงไป cable car อะไรเงี้ยมันก็ยาก บทก็ไม่ได้เยอะขนาดว่าแบบเป็นตัว main ในเรื่องเลยเพราะว่าออกมาแป๊บหนึ่งก็ตายแล้ว <laughs> แต่ก็ได้แข่งได้แข่งได้ต่อสู้กับพระเอกมันก็โอเค มันก็เป็นเป็นโปรไฟล์ที่ดีสำหรับเรา โอ้ยค่าตัวไม่สูงหรอกค่ะค่าตัวไม่สูงทำในเมืองไทยถ่ายทำในเมืองไทย ราคาบาทค่ะราคาบาทไม่ได้รับดอลลาร์ก็เจ็ดค่ะอืมแต่ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะเรามาแค่แป๊บเดียวเอง แล้วในฐานะที่เราก็ไม่ได้เป็นคนที่ดังใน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 สายนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า แต่ว่าเขาก็เหมือนแบบให้ค่าเหนื่อยที่มันต้อง action มันต้องซ้อมค่ะเราคิดตามวันนะคะกี่คิวก็ว่าไป หนังมีกำหนดฉายมกราปี สองพันสิบหก ค่ะ
Mechanic Resurrection นะคะก็คือภาคต่อของ The Mechanic ค่ะ หนังรีเมคแอคชั่นที่เล่าถึงชีวิตนักฆ่าตัวฉกาจมีความสามารถในการวางแผนจัดฉากการฆาตกรรมให้ดูเหมือนอุบัติเหตุ หนังน้ำดีที่มีรายได้รวมกันทั่วโลกกว่า สองพัน ล้านบาทค่ะ โดยภาค สอง เปิดกล้องถ่ายทำกลางทะเลที่ประเทศไทยไปตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา และคาดว่าจะได้รับความสนใจกว่าภาคแรก เพราะมีนักแสดงดังมาสมทบเยอะขึ้นนะคะ มีกำหนดฉายทั่วโลกปี สองพันสิบหก ค่ะ
Sorry about your father.
นะครับก็ดีใจด้วยนะ
ใช่เขาบอกเจ็ดหลักไม่เยอะค่ะเจ็ดหลักเจ็ดหลักนี่เยอะนะสำหรับเราอ่ะเยอะโอ
เยอะไหมเยอะไหม <laughs> นี่ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมมาฝากกันนะครับ
้
ก็คือว่าถ้าเกิดเป็นหนังฮอลลีวูดนะครับ ถ้าเกิดเป็น extra ธรรมดาเนี่ยก็ได้ ห้าพัน บาทต่อคิวนะครับ
โอ้โห
แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็น extra ที่มีบทพูดขึ้นมาเนี่ยก็จะได้ หมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าถ้าเกิดคุณหญิงเนี่ย
ถึงสามหมื่นบาทนะหมื่นห้าถึง่สามหมื่นแล้วแต่บทว่าแบบพูดมากพูดน้อย
ใช ใช่แล้ว อืมใช่บางทีแบบไฮปุ๊บเนี่ยจบแล้วได้หมื่นห้าครับแต่ว่าถ้าคุณหญิงเนี่ยได้เจ็ดหลักจริงนะครับ
เออ <laughs> แต่
ก็เรียกได้ว่าก็คงจะต้องเป็นบทที่มีความสำคัญกับเรื่องนี้เนี่ยไม่น้อยเลย
ฉันอยากไปเล่นเป็น extra
ทำไมอ่ะ
คือ extra ก็เยอะนะหมื่นห้าถึงสามหมื่นเลยนะ
เออ
เออ
พัดยอมเดินออกไปปุ๊บพูดไฮแล้วโดนยิงตายก็โอเค
นั่นน่ะสิใช่ไหมโอ้โหได้ตังค์เยอะได้ตังค์เยอะ
นะครับ ครับ
สำหรับคุณหญิงอาจจะคิดว่าไม่เยอะนะคะเพราะว่าบทไม่ได้แบบว่าเหมือนอาจจะเหลืองเหมือนเรื่องที่ผ่านๆมา
อืม อืม
เออแต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะ
นะครับ Go Inter
ก้าวไกลไปอีกเออ
นะครับ
เนาะ